แก๋งบัวลอยใส่ป๋าลำๆ รสแซ่บๆ เนาะ วันนี้นี่ผสมผักบุ้งเข้าไปแหมหน้อยเนาะ บัวลอยกับผักบุ้งใส่ลงไปเลยเจ้า นี่อี่แม่เปิ้นแก๋งบัวลอยผสมผักบุ้งเนาะ วันนี้นะ ใส่ป๋าลำๆ มันเป๋นแก๋งสูตรเดียวกั๋นเจ้า ก็เลยเอาใส่ตวยกั๋นวะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงมา นี่ แก๋งแบบนี้เปิ้นจะแก๋งหื้อมันมีรสส้มนะเจ้า มันจะลำเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะแก๋งบัวลอยใส่ป๋าเจ้า หรือว่าแก๋งผักตบชวานั่นเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นได้บัวลอยมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด กกหื้อมันเป๋นตอนๆ อี้ แล้วก็เอามาทุบเนาะ นี่นะ เอามาทุบเจ้า เหียงเฮาต้องทุบแม่
มันอ่อน
หื้อมันอ่อนวะนี่ ถ้าบ่อั้นมันเปื่อยง่ายกะ นี่ มันจะแข็งวะเจ้า เฮาต้องเอามาทุบก่อน นี่เจ้า บัวลอยของเฮาเนาะ อี่แม่เปิ้นก็กกผักบุ้งสุนไปตวยนะเจ้า นี่ อันนี้จะเป๋นผักบุ้ง อี่แม่ว่าเอาใส่ไปตวยกั๋นวะ วันนี้มาแหมสูตรเนาะ
มันแก๋งอย่างเดียวกั๋น
แก๋งบัวลอยใส่ผักบุ้งวะ แก๋งอย่างเดียวกั๋นหมด ก็เลยเอาผสมกั๋น นี่
จะได้ลำแหมหน่อย
จะได้ลำแหมหน่อย <laughs> นี่เจ้า เฮาใส่หอมขาว จะไคร้ หอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นตั้งน้ำฮ้อนไว้ละ เสร็จแล้วเฮาก็ตักพริกตี้ต๋ำเจ้า มาลงในหม้อแก๋งนี่เลย เทน้ำล้างครกลงมาเลยเจ้า นี่เจ้า น้ำแก๋งเดือดละ ใส่ป๋าลงมาเลยเจ้า นี่ นี่เจ้า ตามด้วยผักเลย นี่ เฮาก็เอาบัวลอยกับผักบุ้งใส่ลงไปเลยเจ้า นี่ อี่แม่เปิ้นแก๋งบัวลอยผสมผักบุ้งเนาะ วันนี้นะ ใส่ป๋าลำๆ มันเป๋นแก๋งสูตรเดียวกั๋นเจ้า ก็เลยเอาใส่ตวยกั๋นวะ นี่เจ้า ใส่บะเขือส้มลงมาเลย หลังจากเฮาใส่ผักมาสักกำ เฮาก็ใส่บะเขือส้มเนาะ นี่ ป๋ามันสุกเร็วอะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน รอทุกอย่างสุกเนาะ นี่เจ้า สุกละ เติมแป้งหวานลงมาเจ้า เริ่มปรุงเครื่องแล้วเนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงมา นี่ โอ้ หัวไข่ป๋าแล้ว <laughs> สลดออกมา ลอยฝุ่นเลย หอม แกงบัวลอยใส่ป๋า ผสมผักบุ้งหื้อหน้อยหน่อยนะ ใส่ส้มๆ แซ่บๆ นี่เหมาะขนาดเน่อ แกงแบบนี้เปิ้นจะแกงหื้อมันมีรสส้มนะเจ้า มันจะลำเนาะ นี่เจ้า เสร็จแล้วอี่แม่เปิ้นจะชิมผ่อก่อน น้ำลายไหล เป๋นไง
ส้วม
ส้วม นี่เจ้า เติมรสดีเข้ามา เสร็จแล้วก็ใส่ผักป้อมซอยลงมาเลยเจ้า นี่ เรียบร้อยแล้วนะ นี่ หลังจากเฮาปรุงเครื่องเพิ่มเนาะ ใส่มะนาว ใส่รสดีแล้ว เดี๋ยวก็จะชิมดูหื้อกำเจ้า หอมขนาดเหมาะเลย เอาไข่ป๋าลอยเลยอะ ชิมผ่อหื้อกำ โอ้ น้ำลายไหล บ่ละอะ งอกหัวละ ลำแล้วเจ้า นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยละ แกงบัวลอยใส่ป๋าเหมาะ
ๆ ตักได้กับป๋า
ตักได้กับป๋า <laughs> วันนี้ป๋าสี่ตั๋วดู เหมาะขนาด โอ้โห นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า แกงบัวลอยใส่ป๋าลำๆ รสแซ่บๆ เนาะ วันนี้นี่ผสมผักบุ้งเข้าไปหื้อหน้อยเนาะ สูตรเดียวกั๋นเจ้า แกงลำเหมือนกั๋นเนาะ นี่หน้าต๋าจะเป๋นประมาณนี้ เหมาะขนาดเน่อวันนี้นะเจ้า แกงอย่างอี้แต่ต้องมีรสส้มแซ่บๆ เนาะ